ทำขาย ให้เพื่อนฝูงให้เด็กๆอย่างเงี้ยเด็กๆชอบค่ะไม่เชื่อก็ลองทำดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า อยู่ดีไม่แห้งหีแดงจึงคืงเด้อสุคน อ่าช่วงนี้อากาศนอร์เวย์ข้างนอกนี่เป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายค่ะ เข้าเดือนตุลา ก็จะมืด เดือนพฤศจิกานี่จะมืดที่สุดในรอบของปีนะคะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนเดือนอ่าเดือนที่มืดที่สุดนี่คือเดือนพฤศจิกาค่ะ ช่วงนี้ข้างนอกก็ไปมาลำบากมีแต่ฝนตามภูเขาก็สโนว์เริ่มลงแล้วค่ะหิมะเริ่มตก อากาศอากาศวันนี้ณตอนนี้อยู่ที่สี่องศานะคะแล้วก็เย็นบางที่ก็จะมีลูกเห็บตกค่ะตอนนี้คือพยากรณ์อากาศให้ฟังคร่าวๆนะคะ อากาศหนาวเย็นค่ะแต่ว่าคนเขาอยู่ที่นี่อย่างมาดามเคยชินกับอากาศแบบนี้ก็อยู่ได้ค่ะแต่ความคิดถึงเมืองไทยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะไม่เคยจางหายไม่เคยเลือนลางไปจาก หัวใจค่ะคือประเทศไทยคิดถึงประเทศไทยเสมอ ช่วงนี้มาดามไม่ได้ออกข้างนอกนะคะเพราะว่างานเราก็เยอะแล้วก็อากาศมันก็ไม่เป็นใจมันมืดค่ะพี่น้องเป็นตะย่านข่อยย่านขั้วมืดถ้ามืดเมื่อไหร่นี่จะกลัวทันทีไม่ค่อยกล้าออกไปไหน แล้วก็ฝนก็ตกก็ไม่ถนัดในการจะถือวิดีโอถ่ายมันมันเปียกค่ะพี่น้องมาดามก็เลยเปลี่ยนความคิดมาเป็นทำอาหารให้ดูให้ชมค่ะอาหารที่มันง่ายๆขนมขนมขนมอะไรอย่างนี้ทำกินเองได้แก้เบื่อแก้เซ็งอยู่ในบ้านเราก็ เอามานำเสนอกันค่ะ อย่างคลิปนี้มาดามขอนำเสนอวิธีการทำ ข้าวเคลือบช็อกโกแลตนะคะอันนี้เป็นข้าวพองนะพี่น้องเขาเขาพองบ้านเฮานะเขาตอกแตกนะคะแต่ว่าอันนี้เขาจะอบแล้วมันจะเม็ดจะพองๆ กลิ่นมันก็จะเหมือนข้าวตอกแตกค่ะพี่น้องคนไทยไม่รู้หรือเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะว่าข้าวตอกแตกมันเป็นข้าวยังไง ก็จะข้าวแบบนี้ละค่ะมาดามก็จะเอาไปเคลือบกับช็อกโกแลตแล้วก็มีน้ำตาลมีเนยผสมปนเปกันไปหลายอย่าง ไปดูวิธีการทำค่ะทำกินง่ายๆค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีข้าวนะคะข้าวอ่าข้าวตอกแตกพี่น้องข่อยจักสิเว้าแนวใดภาษาไทยข่อยก็เว้าบ่ถูก ข้าวตอกแตกนะคะหรือข้าวอบแล้วเรียบร้อยค่ะ อ่าเนยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เอ่อน้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะแล้วก็ช็อกโกแลต อ่าดาร์กช็อกโกแลตนะคะร้อยกรัมค่ะแล้วก็กาแฟขอเข้มๆนะคะแล้วก็น้ำตาลวานิลาค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็เอาถ้วยตั้งเลยนะคะเอาภาชนะตั้งไว้ในน้ำนะคะเราเพื่อเราจะละลายเนยค่ะ เนยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ อันดับต่อไปค่ะช็อกโกแลตนะคะพี่น้องดาร์กช็อกโกแลตค่ะเราก็เอาลงไปแบบนี้เลย ช็อกโกแลตของเราก็ ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหรี่ไฟลงพอให้อุ่นๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่แบบนั้นละค่ะ ทีนี้เราจะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะตีไข่กับน้ำตาลนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลมาดามขอเป็นเครื่องค่ะเพราะว่า ตีด้วยมือนี่เหนื่อยค่ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ โพะนี่ตีเข้าไปเลย ตอกลงไปแบบนี้ค่ะ น้ำตาลนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็เริ่มตีได้เลยค่ะ น้ำตาลกับไข่ก็เริ่มจะเหนียวแล้วนะคะ ตีไปตีมาก็จะข้นแล้วนะคะ พอเราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ครีมของเราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ช็อกโกแลตที่เรา ละลายเมื่อกี้นะคะ เราก็จะ กวนๆมันนิดนึงอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เทลงไปผสมกับ ไข่กับน้ำตาลที่เราตีเมื่อกี้นะคะ ละลายไม่ดีเท่าไหร่ ค่ะ โอเค ต่อไปเราก็จะใช้ อันนี้คือกาแฟนะคะ กาแฟเข้มๆเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ สักสองช้อนนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็สวยงามค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ คือน้ำตาลวานิลาค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ พี่น้องค่ะ ทำการกวนต่อไปค่ะ เมื่อเราได้ครีมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ พี่น้อง เราก็จะทำการต่อไปค่ะ กวนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มันจะหอม กลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นกาแฟค่ะ เข้ากันมากเลย แล้วก็ตามด้วยกลิ่น น้ำตาลวานิลาค่ะ ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเราได้ภาชนะแล้วนะคะ เราก็เทข้าวที่เราจะใช้เลย แล้วก็ตามด้วยครีมของเรานะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ ผสมกับช็อกโกแลตครีมของเราให้ครบทุกเม็ดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เร็วเลยได้ค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวพองเคลือบช็อกโกแลตค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาทำขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องเว้าไทยกับบ่ใครถือมาอยู่ต่างประเทศดนแล้วก็ลืม ภาษาไทยพูดไม่ค่อยชัดค่ะ บางคำบางตัวอักษรก็จะหายไปก็ขอให้พี่น้องเข้าใจนะคะ เพราะว่ามาดามมาอยู่ประเทศนอกดนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราขอใช้ถ้วยมุมฟินส์นะคะ เป็นภาชนะที่เราจะตักข้าวพองเคลือบช็อกโกแลตของเราค่ะ ทำเป็นคำๆนะคะพี่น้องจ๋า บาทสิบห้าบาทก็ได้ มาดามอยากจะให้พี่น้องมีรายได้พิเศษนะคะ ทำขาย ให้เพื่อนฝูงให้เด็กๆอย่างเงี้ยเด็กๆชอบค่ะไม่เชื่อก็ลองทำดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวเคลือบช็อกโกแลตของเรานะคะ ขนมของเราก็เสร็จแล้วนะคะเราตักใส่ภาชนะที่เราจะใช้ค่ะแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นเพื่อให้ช็อกโกแลตแล้วก็ข้าวเซ็ตตัวนะคะแล้วเราก็เก็บในภาชนะที่ไม่มีลมเข้าค่ะใส่กล่องหรือใส่กระปุกอะไรก็ได้ที่อากาศไม่เข้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามแล้วก็ กดไลค์แล้วก็เข้ามาชมค่ะสวัสดีค่ะ